ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ โอเคตอนนี้เราก็กำลังรีบๆเนาะอาจจะเปิดคลิปได้ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็คือว่าวันนี้เรา จะมาทำ vlog วันนี้พี่ปี3ทำอะไรกันคะ โอเค เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปเรียน ตอนนี้เรามีเรียน8โมง ซึ่งตอนนี้อีก10นาทีก็8โมงแล้ว แล้วก็คือแบบว่ารีบมาก นี่แหละเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเรียน8โมง เดี๋ยวเราก็ขับรถไปมอกัน แล้วก็ไปเจอที่มอเนาะไป โอเค ตอนนี้เราก็ต่อไมค์แล้ว ไม่รู้ว่าได้ยินไหม ก็คือตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง slope แหละ ห้องเรียน ตอนนี้วิชาแรกเราเรียน ที่ห้อง slope ของ masscomm ก็ มาถึงทันเวลาเพราะอาจารย์ยังไม่เริ่มสอน เหนื่อย ร้อน ห้อง slope อย่างหนึ่งที่ควรเตรียมมาก็คือเสื้อกันหนาว คือแบบตอนแรกมานั่งอาจจะร้อน แต่นั่งไปสักพักก็คือหนาวมาก หนาวมากๆเหมือนแบบ ห้องเอาไว้แช่อะไรสักอย่าง แต่คือแบบนักศึกษาเรียน ที่วันเนี้ยวันเนี้ยจะเห็นว่าเราแต่งชุดนอนมาเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะต้องไป อุทยานหลวงราชพฤกษ์เหมือนไปอีกวิชาหนึ่งเพื่อไปดูสถานที่แล้วก็ไปดูแบบ อะไรพวกนั้น เพราะว่ามันจะมีวิชาตัวหนึ่งที่เราต้องทำรายการแล้วก็วันนี้ไปดูสถานที่จริงอะไรฟีลนั้น โอเค เดี๋ยววันนี้ก็รออาจารย์มาเรียน เอ้ย รออาจารย์มาสอน
เลย
การใช้การคุยกันเปิดชีวิต
นะครับอาจารย์ยังจำความรู้สึกได้ในวันแรกที่เขาอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะฉันจะอยู่ของฉันอย่างเงี้ยมีประเทศไหนบ้างที่ฉันจะอยู่ของฉันอย่างเงี้ยมีไหม ไปเปิดประเทศเราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรเดียเขาบอกว่าหลังม่านเหล็ก ถ้าจีนเขาเรียกว่าหลังม่านไม้ไผ่ สีจิ้นผิงบอกอีก10 ปี Made in China ต้องครองโลก นะครับ ลิปสติกสีแดงแจ๊ดเลยโหขายวางเต็มเลยเนี่ยที่มิเชลเหยาใช้เห็นไหมนี่คือ product อาจารย์ดูคือเนี่ยเรา แต่ในซีซั่นแรกไม่ได้ดูทันที มาดูตอนซี
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม เรากำลังจะไปเรียนวิชาต่อไป ที่ตึกกูเรียนอะไรวะ ที่ตึก RB เรียน minor เป็น วิทยาจิตวิทยา เมื่อกี้เรียนห้องสโลปก็คือหนาวเวอร์ แบบ มาก แล้วไปกันดีกว่าไม่งั้นอีกสักแป๊บรถก็จะเยอะมากๆที่หน้าคณะมนุษย์ก็คือเหมือนทุกคนมารวมตัวกันอยู่ที่หน้าคณะมนุษย์ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเรียน Minor Psycho ตอนนี้อยู่ที่ RB 3
ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นต้องรู้ว่าว่าฮีโร่ไปตอนนี้ลักษณะพื้นฐานของการพูดของมนุษย์เนี่ย เริ่มไม่มีคนกับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักเยอะเนาะเขาก็พูดภาษาไทยกันเขาได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมนะในภาษาของเขาที่เขาใช้ตอนนี้นะ
ไม่เว้ยทุกคนแล้วคือเราอะลืมเอา iPad เอ้ยไม่ลืมชาร์จแบต iPad ใช่ไหมให้ได้เห็นไป เราก็เลยฝากเพื่อนเอาไปชาร์จแบตที่หอให้ ตอนนี้เราไปเรียนวิชานี้เราก็เลยไม่ได้จดเลยเพราะไม่มีทั้งปากกาไม่มีกระดาษแล้วก็ไม่มี iPad
แต่ว่าอาจารย์มองว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วยเขาได้มาก อย่างนี้เป็นต้น หรือจะเป็น
ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปรับเพื่อนแล้วก็ไปเรียนอีกวิชาหนึ่งแต่จริงๆอีกวิชาหนึ่งอะเราเรียนคนเดียวนะ แต่แบบเพื่อนอยากไปเรียนด้วย ก็เลยเดี๋ยวตอนนี้ไปเอา iPad ที่หอก่อน อีกวิชาหนึ่งก็คือวิชา ที่เราเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ วิชาที่เราไปเรียนคนเดียวนั่นแหละ ไป
เพราะมันสื่อสารได้เร็วนะครับ
โอ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็
สามารถ
มาอยู่ที่
นัดทันทีทันใดนะครับแล้วก็แต่ว่า
วิชาอีกวิชาหนึ่งเราก็ไปรับเพื่อนมาเรียนด้วย
ด้วยความที่มันเป็น Morse code เนาะมันจะต้องใช้
ทั้งนั้นที่ปกติก็ไม่ได้เรียนวิชานี้หรอก
เวลาในการที่จะ
แต่ก็แบบ
ใส่รหัส
มานั่งเรียนด้วยกัน
แล้วก็ข้อความที่ส่งไปเนี่ยมันต้องเป็นข้อความที่สั้นนะครับตอนเรียนมัธยมประมาณ1995นะครับ
ฟีลคนเหงาไง
ก็ ใช้จดหมายนะครับเขียนถึงเพื่อน ตอนนั้นก่อนก็จำได้ว่าเรียนคอมตอนม.ปลายก็มีคอมแล้วเล่นแพคแมนละรู้จักว่า floppy disk คือ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ร้าน เรามากินข้าวกลางวันตอนแรกจะไปกินอีกร้านหนึ่งแต่ร้านปิดวันนี้ เซ็งมาก ก็เลยมาร้านประจำอีกร้านหนึ่ง ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมเพราะว่าเสียงรถดังมาก แต่ดีที่วันนี้มาแล้วแบบคนไม่เยอะเพราะปกติคนเยอะมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคณะต่อไปเรียนที่คณะแต่วันนี้วิชาที่จะเรียนที่คณะต้องไป ออกนอกสถานที่ก็คือนั่งรถแดงไปที่นู่นวันนี้เราจะต้องไปอุทยานหลวง ที่เราบอกไปเมื่อเช้าเมื่อต้นคลิป นั่นแหละอันนี้ก็คือยำไก่เรากินสั่งมากินแล้วก็น้ำของเพื่อนเหมือนกัน ข้าวมีแค่เนี้ย รักไก่นะคือ เราก็กลับมาเข้าคณะที่เดิม ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในคณะเพื่อไปรอเพื่อน ซึ่งคิดว่า ไม่น่าจะมีโต๊ะให้นั่งรอ ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งอยู่คนเดียวตรงหน้าคณะเพราะว่าข้างในไม่มีโต๊ะเราก็รอเพื่อน
A few moments later.
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถเพื่อรอจะไป แล้วก็ ขึ้นไปคันแรก แต่คันอื่นๆยังไม่ขึ้นกันเลย <laughs> แล้วเขาไปขึ้นคันละ10ใช่ปะเราขึ้นคันละ6ใช่เปลี่ยน ถ้าเดี๋ยวรอแล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิประหว่างทางให้ดูเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่อุทยานหลวงแล้ว แต่ร้อนมาก อันนี้เราก็รอทุกคนมาครบแล้วก็จะเข้าไปแต่ก็ไม่รู้ นี่เราก็กำลังจะเดินเข้าไป แล้วเพื่อนอีแก ทุกคนตอนนี้ก็คือร้อนมาก เข้ามาอยู่ในหอประชุมแล้ว ในหอประชุมก็คือร้อนมาก อันนี้ก็ นี่เราก็มากับเพื่อนๆ เพื่อนๆ say hi
คุยเกี่ยวกับเรื่องของอุทยาน หลายคนอาจจะไม่เคยมาเนาะ หลายคนก็เคยมาเมื่อตอนเป็นเด็กนักเรียน งั้นอาจารย์จะส่งไมค์ให้กับพี่ปุ้ยนะชื่อเล่นก็เรียกกันพี่ปุ้ย ให้พี่ปุ้ย
ตระการตาพันธุ์พฤกษา แหล่งล้ำค่าแห่งการเรียนรู้
ให้ภาพลักษณ์ ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเราเนี่ยไม่ได้ มองเข้ามาแค่เป็นแบบ อันนี้พูดกันแบบบ้านๆเลยนะว่าแบบเฮ้ยมันดูแก่ดูอะไรใช่ไหมมันมีความหุ้มครบนะคะแล้วก็ในกลุ่มของครอบครัวนะคะอันนี้ก็ เคยมา
ที่ยวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์บ้างคะยกมือขึ้นได้นะ เมื่อกี้ที่แอบ
ทุกคนตอนนี้เราก็ฟังในห้องเสร็จแล้ว ก็กำลังจะออกไปเดินชมสวนกัน อันนี้ก็ได้เป็นเบรก ไปไหนทางนู้นเหรอ ทางนู้นปะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินโหหน้ามันเวอร์ หน้ามันแบบมันไม่ไหว ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะเดินไปไหนกันดี เดินไปแบบไม่มีจุดหมายปลายทาง แล้วรถรางต้องขึ้นตรงไหนอะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป นั่งรถราง ไปไหนก็ไม่รู้ สักที่ นี่ก็รอรถออก
ที่1สวนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ซ้ายมือคืออาคารนิทรรศการบัวบาทยากา จัดแสดงเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แบ่งห้องจัดแสดงออกเป็น 7 ทศวรรษแห่งการทรงงานที่จัดแสดงข้อมูลองค์ความรู้โครงการหลวง และการพัฒนาพื้นที่ศูนย์แบบโครงการหลวง มีทั้งนิทรรศการในอาคาร และนิทรรศการกลางแจ้งค่ะ ซ้ายมือคือ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเรือนไม้ดอก ซึ่งเย็นมาก เราไปดูดอกไม้กัน อันนี้สวยมาก อันนี้สวยมากเลย ตอนนี้ฝนก็ตกโปรยปราย นี่เราก็อยู่ที่สวนเกาหลี
เราเดินมาแค่เดินเองแต่รู้สึกยอมแล้วตอนนี้ ความจริงก็คือแบบมันเดินไม่ได้เพราะว่าแบบมันต้องมีแบบ แขกรับเชิญอุปกรณ์ที่เราต้องถือถูกไหม
วิว โอ้โหแดด
ด้านข้างประดิษฐานพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติตามสมถวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งได้มาจากการหล่อหลอมใบโพธิ์ที่พสงนิกรชาวไทยได้เขียนคำถวายพระพร
ตอนนี้ทุกคนเราก็กำลังนั่งรถกลับมอ ซึ่ง ไม่รู้คุณลุงเขาพามาทางไหน
ไหน
เออไม่รู้อ่ะ
เพื่อน
ทุกคนอันนี้ก็คือสภาพหลังจากกลับมาจากห้องกลับมาห้อง ก็คือเปียกหมดเลย เพราะว่าฝนตกหนักมาก จบวันด้วยการที่สภาพเปียกยับเยิน ค่ะทุกคนเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราก็มาทำให้ดูว่าวันนี้พี่ปี3ทำอะไรกันบ้างก็คือเราอยู่ปี3แล้วแล้วก็อย่างรีบๆตั้งแต่เช้าโอ๊ยอย่างรีบๆตั้งแต่เช้าก็คืออย่างวันนี้คือเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสเราจะเรียนเหมือนกันซึ่งเรียนทั้งวันเลยทั้งวันแบบทั้งวันจริงๆแล้วก็ อย่างวันนี้ตอนบ่ายก็ไปแบบ feel ทัศนศึกษาโอ๊ย คลิปมันหลุดอะ feel ทัศนศึกษาก็คือแบบไปดู location จริงแล้วก็แบบว่าไปดูว่าเขาต้องการ งานอะคือเรามีวิชาหนึ่งที่จะต้องผลิตจริงก็คือไปดูว่าเขาต้องการกลุ่มเป้าหมายแบบไหนแล้วก็เขาต้องการให้เราขายอะไรแล้วสปอนเซอร์นะคือสปอนเซอร์ของเรา โอเคแล้วก็ปิดท้ายวันด้วยการที่ฝนตกหนักมาก แล้วก็เปียกหนักมากเช่นกัน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย